อ่ะสวัสดีสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับโก๋ต้อม Channel กันอีกแล้วนะครับผม จัดไปนะฮะวันนี้นะฮะเห็นไหมฮะ นี่คือริวจินมารุนะครับผมหุ่นยนต์นะครับผมอ่าริวจินมารุนะ เป็นวาตารุนะผมเป็นหุ่นของวาตารุนะฮะ ถ้าใครอายุเยอะๆหน่อยก็จะได้ดูการ์ตูนเรื่องนี้นะผม <laughs> บ่งบอกนะผมบ่งบอกนะเออจัดไปนะผมวันนี้มาเดี๋ยวเรามาดูกันเก็บ job กันหน่อยดีกว่านะไอหุ่นตัวนี้มันมาเมื่อวานนะผม ถ้าจำก็ได้ก็เปิดตู้นี้สิบทีนะเนี่ย นี่ครับผมสิบทีก็จะได้ที่เปลี่ยนอาชีพมานะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะผมว่าเราจะเก็บ job ยังไงดี up stat ยังไงดีนะฮะผมใส่ของยังไงดีนะ ดูนะฮะผม job เท่านี้แล้วนะนี่ยี่สิบเจ็ดทับแปดสิบแล้วดูเลยวันเดียวยังเมื่อวานวันเดียวนะ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูนะพาไปดูพาไปดู อันดับแรกนะผมเพื่อนๆนะ stamina นี่นะเนี่ยนั่งฟังเพลงนะฮะสามสิบนะ แล้วก็ กินลูกศิษย์นะผม กินขวดสิบไป สองขวด กินขวดสิบไปสองขวดนะผม ไปพาไปดู พื้นฐานส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกนะครับผมมันก็คือ Lightbringer เรานั่นเองนะฮะ สถานที่เก็บเลเวลที่ไวที่สุดนะผม Wasteland นะฮะไม่ว่าจะ Wasteland Maple หรือ Moonlight Cave ข้างล่างก็ได้หมดเลยนะฮะ ขอเป็น map ที่มีต้นไม้โลกนะฮะ เออขอเป็น map ที่มีต้นไม้โลกนะฮะเพราะอะไรพาไปดูนะผม ที่มา map ที่มีต้นไม้โลกเพราะอะไรดูนะฮะ นี่นะผม มันจะมีพวกทำให้เราตีแรงขึ้นนะฮะทำให้เราได้ job ได้ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยได้ job เพิ่มขึ้นเนี่ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ยนะ เนี่ยได้ตีแรงขึ้นได้อะไรเงี้ยมันช่วยให้เราฟาร์มได้ง่ายขึ้นนะฮะ ส่วนของ stat เรามาดู stat ก่อนนะฮะ stat ของผมนะฮะนี่นะฮะผมอัพแบบนี้เลย เดี๋ยวดูกันว่าเหตุผลอะไรที่ผมอัพแบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังนะฮะ อันดับแรกเรามาดูของสวมใส่กันก่อนนะฮะของสวมใส่เนี่ยผมใส่เป็นโล่กาชานะผม job สิบเปอร์นะฮะ อันนี้หาจากไหนนะผมหาจากไอบัตรตัวนี้นะผม ยังมีไหมนี่ครับไอบัตรตัวนี้นะมันจะแจกมาให้เรื่อยๆนะ แล้วก็ไปเปิดตู้ล่างนะตู้ล่างกลางของพอนเทล่านะ ล่างตู้กลางนะเป็นตู้กลางนะ แล้วก็ได้พวกกาชาพวกนี้มานะผม แล้วก็มาใส่นะเนี่ยเสื้อก็บวก job สิบเปอร์เซ็นต์ นะผ้าคลุมก็บวก job สิบนะ ส่วนรองเท้ารองเท้ามันไม่ได้บวก job นะผม รองเท้านี่นะฮะรองเท้ามันไม่ได้บวก job นะเราก็เลยไม่ใส่นะเราก็ใส่ rune boot เข้าไปแทนนะผม อ่านี่นะฮะ แอปเครื่องประดับเราจะใส่เป็นอะไรก็ได้นะฮะเครื่องประดับเราจะใส่เป็นอะไรก็ได้อันนี้ผมยิงเป็นไฟนะเอาผมเอาไฟยิงก็ก็ใส่อันนี้นะฮะ เนี่ยกดทัดไฟยิงก็ใส่นี้นะสองข้างอันนี้คือของของซามูไรผมนั่นเองนะฮะจริงๆเมื่อวานผมใส่อันนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมใส่นี้ดีกว่า อ่าผมใส่นี้ก็ได้อ่ะ ง่ายๆนะฮะ ด้านขวานะผมเป็นดาบริวจินมารุนะผมทำได้ที่พอนเทล่านะเนี่ยตามนี้เลยผมเอาไปตีเล่นๆมาได้บวกหกนะอัพขั้นไม่อัพนะเจาะรูไม่เจาะนะผม แล้วก็ ของอย่างต่อมานะผมเป็นหมวกนะฮะผมใส่เป็นหมวกนี้นะฮะ Johnson Hat นะ เพิ่ม job สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไม่ใส่การ์ดนะฮะ แล้วก็ส่วนหน้านะผมส่วนหน้าผมใส่เป็นหน้านี้นะฮะเพิ่ม job อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะผม ใส่เข้าไป ส่วนหลังนะหลังผมก็ใส่เป็นหลังล่มนะฮะเพิ่ม job อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะ ส่วนปากนะฮะปากผมน่าจะฝากสมุดไปแล้วเดี๋ยวไปเอามาก่อน ส่วนปากนะฮะ ผมใส่เป็นปากมังกือน้อยนั่นเองนะฮะ นี่ครับผมบวก job อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่นะผมสิบ สิบ ยี่สิบ สี่สิบ ห้าสิบนะผมฝั่งขวานี่ห้าสิบแล้วหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบทั้งหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วนหางอ่ะหางเราใส่อะไรเข้าไปหางใส่นี้ไปนะฮะ นี่ครับ job แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผมใส่ผมใส่ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้เอา job ทั้งหมดเลยนะ job ทั้งหมด ส่วน rune block ผมไม่ได้ใส่นะ ส่วนมากจะเป็น rune ของไอ้นี่นะผมเนี่ย rune ของพ่อค้านะ จะเป็น rune ของพ่อค้า คลาสแรกนะผมเรามาดู skill class แรกก่อนดีกว่านะฮะอันนี้ผมเป็น class class สามนะ เปิดมาสร้างตัวละครมาจะเป็นอย่างนี้นะครับผมเนี่ย skill แรกที่เพื่อนๆควรอัพนะผมอัพริวจินมารุนะฮะ อัพริวจินมารุให้เป็นทางผ่านมาเอา skill นี้ก่อนนะครับผม Dragon Fang Fist เนี่ยนะครับผม อัพแค่อัพริวจินให้เป็นทางผ่านมาเอา Dragon Fang นะฮะ อัพ Dragon Fang เสร็จอัพเต็ม Dragon Fang เสร็จไปอัพริวจินมารุต่อนะครับผม พออัพสอง skill บนนี้เสร็จนะอันนี้ไม่ต้องอัพนะผมอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมลองแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ต้องอัพนะอัพสองอันบนนี้พอนะแล้วก็อัพอันนี้นะฮะให้เต็ม อัพ Overtouch ให้เต็ม อัพตะโกนให้เต็มนะฮะ อันนี้นะฮะ อย่าลืมอัพเด็ดขาดเลยนะผมมันจะช่วยเพิ่ม job ให้เราอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผม เพราะฉะนั้นเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ เนี่ย อัพประมาณนี้นะอันนี้คือคลาสแรกนะ ส่วนคลาสสองนี่ อ่ะดูไปเลยก็ได้นะผมคลาสสองนี่อัพเป็นอันนี้นะผม อันนี้เป็น skill โจมตีนะแต่อันนี้มันเป็นธาตุไฟนะ เนี่ยมันมันมันพ่นออกไปเป็นไฟนะแต่ในนี้มันเขียน neutral นะเออแต่จริงมันเป็นไฟนะผมเป็นไฟเป็นไฟ แล้วก็อันนี้เป็น skill เหมือน skill อาชูล่านะ <laughs> อย่างแรงนะเดี๋ยวผมไปใช้ให้ดู ที่เหลือก็เป็น skill เหมือนหุ่นนะครับเนี่ยเนี่ยเรียกริวจินมารุเพิ่ม speed ไม่โดน trap อะไรพวกนี้นะอันนี้ heal อะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นระเบิดนะเนี่ยอันนี้เป็นยิงโซ่ อันนี้เป็นเนี่ยสร้างพื้นที่รอบตัวสร้าง barrier นะลดพลังเวทเนี่ยอันนี้ก็อันนี้ใส่ดาบนะอันนี้ต้องกด up เนี่ย แล้วก็ status แล้ว ของใส่แล้ว skill แล้ว rune นะ rune rune block อ๋อนี่ไม่ใช่ rune นี้ rune นี้ไม่มี rune rune กิลนะ rune กิล rune กิลนะฮะ มาถึงคลาสแรกมันจะมีให้ up ไฟไฟ damage นะฮะ up ไปก่อนก็ได้นะหรือยังไม่ up ก็ได้นะแต่อันนี้สำคัญนะผม ignore def นะผมสำคัญนะ สี่จุดนะผม up ไปเลย ignore def สี่จุด เสร็จปั๊บนะผมไอ้ water attack มันจะยังไม่มีนะผมเพราะว่าอันนี้ผมเป็นอีกคลาสหนึ่งแล้วนะมันเลยขึ้นมานะ เราไป up ไอ้นี่นะผม up Dex Switch นะ Dex Switch เนี่ยมีจุดเดียวนะ เนี่ยหนึ่งจุดนะ แล้วก็เนี่ย up ไปเลยนะ Dex Switch เนี่ยเอาให้ครบนะผมเนี่ยมีทั้งหมดกี่จุดเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้าจุดนะ Dex Switch ห้าจุดนะผม แล้วให้มาเพื่อนเพื่อนมา up อันนี้ครับผม Luck Switch นะผมมีอีกห้าจุดนะฮะ Luck Switch นะ ใครอยากเก็บเวลไว้นะทำตามผมนะผม up Luck Switch นะ แล้วก็ มีอะไรอีกนี่ flame ไม่ใช่ flame เลยเดี๋ยว มันต้องเป็น skill อะไรนะ พอผมเปลี่ยนคลาสแล้วมัน skill มันเยอะกว่าเพื่อน Dragon Fang Fist นี่ up มาอันนี้อะไร นี่ครับผมเพิ่ม damage นะอันนี้สำคัญนะ Dragon Fang Fist นะผม เนี่ย up ไปมีสองสี่หกเจ็ดจุดนะผมเจ็ดจุดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ up แค่นี้พอนะผมที่เหลือเพื่อนจะ up อะไรก็ได้นะ up อะไรมาก็ได้นะผมอันนี้ผมเอาแต่ skill สำคัญมานะฮะเอาแค่นี้พอก็ฟาร์มได้แล้วนะที่เหลือก็เพื่อนๆก็ up กันเอาเองนะผม อ่า อันนี้ผมพูดถึงคลาสแรกเลยนะฮะอ่าคลาสแรกเลยได้เก็บ job กันเร็วๆนะฮะผมอ่ะเสร็จแล้วนะผมเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้ว skill นะผม skill นะ อันนี้ออกไปเราไม่ใช้นี่นะผมเอา Fang Fist ออกมา ส่วน skill รวมผมใส่แบบนี้นะ นี่นะผมตะโกน Overtouch Power Perfect นะผมใส่แค่นี้นะ แล้วก็เอา skill ขี่ริวจินมารุลงมานะฮะ แล้วเราก็ไปเก็บ job กันเลย มาถึงนะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆมาถึงนะไม่ต้องทำอะไรเลยนะเพื่อนๆมีสิทธิ์ใช่ไหม เพื่อนกดสิทธิ์นะ แลกอันนี้มาก่อนเลยนะเจ็ดเล่ม เอานี้มาก่อนเลยเจ็ดเล่มเลยมาถึง job หนึ่งนะกดอันนี้เจ็ดเล่มเลย เนี่ยเจ็ดเล่มเลย กดไปเลยไม่ต้องยั้งนะผมเลือกอันล่างนะคราวนี้มันจะมีให้เลือกนะของกับข้างล่างนะเราเลือก job นะข้างล่างกดไป กดไป นะ job เราก็เพิ่ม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 อย่างเงี้ยนะ เนี่ยถ้าเพื่อนเลเวล job หนึ่งใช่ไหมเพื่อนมากดไอเนี่ยเจ็ดอันนะเพื่อนจะได้ job ไป up skill มาฟาร์มนะผม ก็จะทำให้ไวขึ้นนะ นี่นะผมอ่านี่นะครับผมเนี่ยผมได้มากี่ job เนี่ย ได้มาอีกตั้งสาม job นะครับผม อ่าผมได้มาอีกตั้งสาม job นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะผม เสร็จแล้วนะพอเพื่อนๆกดเสร็จเพื่อนๆก็จะมี skill ไว้ที่ผมบอกให้ up ใช่ไหมมาฟาร์ม เพื่อนๆก็ไปฟาร์มเลย วิธีการฟาร์มนะผมไปกินเค้กกลางพอนเทล่านะไอ้เค้กกลางพอนอ่ะมันจะเพิ่มให้อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ เค้กกลางพอนเพิ่มให้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กดโซ่คูณสี่ด้วยนะผม เค้กกลางพอนแล้วก็กินคู่กับอันนี้นะผมมันจะไม่ทับกันไหนวะ อาหารผมไปไหนนี่นี่นี่อาหารนี่ที่ตีผีทุกวันเนี่ยได้มาเนี่ยกินอันนี้นะฮะ เพิ่มเข้าไปอีกมันจะไม่ทับกับเค้กกลางพอนนะผม มันจะไม่ทับกับเค้กกลางพอน กินเท่านี้เสร็จปุ๊บปั๊บเนี่ยฮะ วันหนึ่งเราก็จะได้ฟาร์มสองร้อยสี่สิบ stamina นะผม มาเลย มาเลยมายิงเลย นี่นะผมแนะนำนะผมให้มายิงพวกไอตัวพวกนี้นะ แต่จริงๆแล้วยิงยิง ยิงที่ไหนก็ได้นะผมตัวอะไรก็ได้ใน map นี้นะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า skill skill เนี่ยครับ Dragon Fang Fist เนี่ย มันบอกว่ายิงเล็บมังกรจากไหล่ริวจินมารุนะผมโจมตีศัตรูระยะไกลทำให้ ทำให้โดน เอ ที เค ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ P damage นะเป็น P damage นะไม่ใช่สายเวทนะฮะ ผู้ใช้ DEX เยอะเท่าไหร่ damage skill ยิ่งเยอะนะผมเออสามารถรับ buff เกี่ยวกับ Knuckle Boost ได้นะฮะอันนี้ก็ rune เราที่อัพไปนะฮะ เพราะฉะนั้นเราอัพ DEX นะผมแล้วอีกอย่างคือ skill เนี่ย ดูนะฮะ อ่ะขี่ริวจินปุ๊บ นี่นะฮะ ดูนะฮะ อ่าผมมีอะไรบ้างวะดูก่อน โอเคไม่มีนะฮะอ่ะเรายิงไปนะผม นี่นะฮะสามแสนนะ สามแสนให้ยิงไม่ตายเรายังไม่กินอาหารนั่นเองนะ <laughs> ลืมกินอาหารนั่นเองนะฮะผมเออกินเข้าไปนะฮะ ยิงเข้าไปอย่ากลัวเปลืองนะผมอย่ากลัวเปลือง เนี่ยยิงเข้าไปนะนี่นะผมสี่แสนสี่นะ แล้วไอ้ตัวนี้มันแพ้อะไรแพ้ไฟหรือเปล่ากดธาตุปุ๊บหนึ่งเม็ด ยิงเข้าไปนะครับ ห้าแสนนะเพื่อนดูนะครับมันกดธาตุได้นั่นเองนะฮะ skill นี้มันกดธาตุได้นั่นเองนะฮะอ่าเดี๋ยวเราลอง ลอง buff ดูนะฮะ ผมลอง buff ให้ดูพอเรา buff แล้วเราจะยิงแรงขึ้นนะฮะ buff ให้ดู อ่ะนี่เรา buff แล้วนะฮะยิงเข้าไปนี่นะครับผมแปดแสนนะฮะตายแน่นอนนะตายอย่างเขียดนะหรือเพื่อนๆคนไหนที่ damage ไม่พอนะผม เอาอ่าเขาเรียกว่าอะไร ไอ้นี่มาได้อีกนะผม หมามตาลนะหมามตาลมาใส่ขนาดเล็กนะ อ่าเนี่ยหมามตาลมาใส่ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปครับเป็นล้านนะผมเนี่ยแค่นี้เพื่อนๆก็เก็บเก็บ job เก็บอะไรได้แล้วนะผมเนี่ยใช้ skill เนี้ยมันไวนะดู delay มันดิ นะ delay มันไวนะผมเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยเก็บ job ง่ายๆนะผม เก็บกันง่ายๆเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวอันนี้อันนี้คือคลาสแรกนะฮะคลาสแรกพอเป็นคลาสสองนะฮะ พอเป็นคลาสสองเพื่อนๆต้องเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนหรือหรือจะใช้อันนั้นฟาร์มต่อก็ได้นะฮะได้เหมือนกันหมดหรือถ้าอยากมันก็เอานี้มาเปลี่ยนก็ได้ เนี่ยเอา skill นี้มาใช้นะผม buff อ่าเนี่ย skill นี้นะผม อันนี้มันจะโจมตีเป็นธาตุไฟอยู่แล้วนะฮะเราไม่ต้องกดไฟนะฮะดูนะฮะ นี่นะครับผม เป็นหมู่เลยนะฮะผม skill หมู่นะฮะ skill หมู่นะฮะนี่นะครับผม skill หมู่นะ นี่นะครับผม skill นี้ก็เก็บได้นะแต่ข้อจำกัดของมันคือมันเป็นไฟนั่นเองนะฮะมันเป็นแต่ไฟนะมีแต่ fire fire นะครับผม เนี่ยเนี่ยก็ฟาร์มได้นะฮะ แล้วก็อีก skill หนึ่ง skill นี้ไม่แนะนำให้ใช้นะผม skill นี้เอาไว้ใช้ในพวก พี วี พี หรือล่าบงล่าบอสนะฮะดูนะดูนะ skill นี้นะ พอเราแปลงร่างเป็นหุ่นแล้วฮะ buff แล้วอ่า buff ใหม่ดี ดูนะฮะดูนะฮะ นี่นะครับผมห้าล้านนะผม แต่เราจะใช้ skill ไม่ได้สิบวินะครับผม มันเหมือนกับ อ่า เหมือนกับอาชูล่านะฮะดูนะดูนะ ห้าล้านสามนะผมห้าล้านสามแล้วก็ใช้ skill ไม่ได้สิบวินะผม อ่าอันนี้เอาไว้เอาไว้ปิดบอสปิดอะไรเล่นนะฮะ ผมเห็นเซิร์ฟจีนนะฮะเขาตีกันทีร้อยกว่าล้านสองร้อยกว่าล้านนะถ้าห้าเนี้ยนะ เหมือนพวกโยนหุ่นนะฮะอ่าแต่จริงๆเป็นคลาสสี่มันจะมี skill อีกนะฮะไว้เดี๋ยวเป็นคลาสสี่ผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะผม วันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะนี่ แค่นี้เพื่อนๆก็ฟาร์มกันอย่างเมามันได้แล้วนะ แล้วเหตุผลที่ผมให้มาฟาร์มที่ Wasteland หรือ Moonlight Cave หรือ Maple Land นะฮะไม่ใช่อะไรอื่นใดนะฮะนอกจากเราจะได้ buff จากต้นไม้แล้วเรายังได้ไอ้นี่ด้วยนะผมของสำคัญนะฮะ มันคือทรายนะผม มันคือทรายนะฮะทรายกับกะโหลกควายนี่นะฮะเพราะอะไรผมถึงบอกว่ามันได้อันนี้แล้วดีนะฮะ ว้าไป ผมพาไปดูนะฮะ นอกจากที่เราฟาร์มตรงนี้แล้วเรายังได้พวกนี้นะฮะเรา warp ไปเลย เมเปิลนะผมแดนสวรรค์เมเปิลนะ warp ไป เสร็จปุ๊บนะฮะ warp มาแล้วนะฮะเราก็ ขึ้นไปต้นไม้โลกของเรานะฮะของ map เมเปิลนะ กดคุยนะครับนี่ครับผมมันจะมีขวด job อยู่ตรงนี้นะฮะกดมาเลยครับผมเอาให้หมดทรายเลยนะ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ ได้กี่ขวด มีสี่ร้อยยี่สิบเก้า อ่ะได้เจ็ดสิบเอ็ดขวดนะผมเนี่ยฟาร์มวันหนึ่งก็จะได้ประมาณนี้นะ นี่นะ เราได้ขวดมาแล้วนะผมเนี่ยเราได้ขวดมาเพิ่มอีกนะ อันนี้คือเราฟาร์มเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็มาแลกแล้วก็กดใช้เลยเนี่ยดูได้ job ล้านหนึ่งนะผม เนี่ยมันก็ช่วยเพิ่มทำให้เราเร็วขึ้นนะเห็นไหม ว่าฟาร์มแบบนี้มันไวขนาดไหนนะผม ทำไมถึงต้องรีบฟาร์มนะเพราะว่ามันมีข้อจำกัดเวลานะฮะ ถ้าฟาร์มทันภายในเวลานะไม่ว่าจะสิบห้าวันหรือสามสิบวันผมก็ไม่แน่ใจนะฮะเพื่อนๆคนไหนรู้ข้อมูลตรงนี้มาคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะฮะว่าสิบห้าวันหรือสามสิบวันกันแน่นะฮะ หลายช่องทางบอกมาไม่เหมือนกันนะครับผมเออ คนนึงบอกสิบห้าคนนึงบอกสามสิบนะครับผมเนี่ย เอาไปนะผม เนี่ยฮะเพื่อนมันก็จะช่วยให้เราได้เยอะขึ้นนะฮะ แล้วเวลาเราเป็นคลาสสี่ภายในเวลาที่กำหนดได้นะเราจะได้ชุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะ ชุดริวจินมารู้นะจะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เนี่ยเราก็อัพไปนะผมดูนะ ชิวๆนะผมเนี่ย job อย่างไวนะไม่งั้นผมไม่เปลี่ยนไวขนาดนี้นะผมเล่นวิธีนี้นั่นเองนะ สำหรับเพื่อนคนไหนที่ดองอ่าทรายมาเยอะๆก็สบายนะครับผมสบายจริง อย่างรุ่นน้องในกิลเก่านะฮะในกิลนะรุ่นน้องในกิลนะเขากดแบบตุ้ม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 นะฮะ วันแรกมา job แปดสิบเลยนะครับเป็นคลาสสี่เลยใช้ไอ้ขวดเนี่ยที่ผมกดอยู่เนี่ยกดนะฮะ อ่านี่นะครับผมเห็นไหมเนี่ยแค่นี้เราก็ได้มาอีกแล้วเนี่ยมันก็ช่วยให้เรา เก็บไวขึ้นนั่นเองนะฮะช่วยให้เราเก็บไวขึ้นนั่นเอง นี่นะผมวิธีเก็บเวลสไตล์โก๋ต้อมนะผมเก็บ job สไตล์โก๋ต้อมนะ มาบอก trick เล็กๆน้อยๆนะผมอ่าตามนี้ตามนี้ แล้วพอเพื่อนๆฟาร์มจนแดงแล้วนะผม stamina แดงหรือไม่แดงก็ได้นะฮะ จะเหลืองจะอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เพื่อนๆไปตีไอ้นี่นะผมพวกมอน elite ทั้งหลายนะ ตีมอน elite ทั้งหลายมันจะให้ทรายเยอะมากนะครับตัวหนึ่งประมาณสิบสองถึงสิบหกอันเลยนะทรายอ่ะ ตีวนอยู่นั่นแหละครับตีวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ เจอก็ตีเจอก็ตีเจอก็ตีไปนะเอาทรายสะสมมาเยอะๆนะก็มาแลกขวดอย่างผมเนี่ยมันก็จะช่วยให้เพื่อนไวขึ้นนะผม อันนี้คือเคล็ดลับการเก็บ job ที่ไวนะผมดูเด็กผมสองวันเนี่ย job เนี่ยมาถึงขนาดนี้แล้วนะ ประมาณนี้นะผม อ่านี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆจากโก๋ต้อม Channel นะครับผม ถ้าคลิปนี้ประโยชน์กับเพื่อนๆยังไงนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะผมจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปบอกเพื่อนๆอย่างนี้อีกนะผมเออเอามาฮากันอีกแล้วนะ นั่นแหละผมจะได้มีกำลังใจนะครับผม อ่าจัดไปนะฮะผมอย่าลืมนะฮะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมเวลาผมลงคลิปใหม่เพื่อนๆจะได้รู้นะได้มาดูนะ บางทีทำคลิปแล้วคนดูน้อยมันก็ใจแป้วเหมือนกันนะผม <laughs> ตามนี้ตามนี้วันนี้ก็ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะนะผมเดี๋ยวมาเจอกับริวจินมารุใหม่ตอนที่มันเป็นคลาสสี่แล้วนั่นเองนะฮะ รอ job ผมแปดสิบแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะผมแต่บอกไว้เลยนะผมอย่าลืมนะฮะผมไม่ได้เล่นจริงจังนะผม ผมแค่มาทำเป็นแนวทางเป็น guideline ให้ดูเฉยๆนะฮะเออผมไม่ได้เล่นจริงจังนะ ตามนั้นตามนั้นตัวจริงของผมคือเสกเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> แล้วเดี๋ยวว่างๆผมจะมา อัปเดตเสกให้ดูกันนะผมว่าสมัยนี้ยังใช้ของยังไงอยู่นะฮะตามนี้ตามนี้ วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอใหม่คลิปหน้านะผม see you นะฮะ สวัสดีครับ